แค่มันเหมือนมีเหล้าเลยนี่นะ
เขาแอบมา
ไม่ใช่
โอ้นี่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะเขาเป็นผู้ชาย
ไม่สว่างเลยว่ะ
ที่ขายน้ำอยู่บนฟ้า
เยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย
เดินแล้วลงแล้ว
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
โทรทำไมคะ
ช็อกโกแลตเหรอ
ใช่อ่ะนานมาแล้ว
อันนี้ช็อกโกแลตเหรอ
นานมาแล้วนานมาแล้วฮะ
ช็อกโกแลตเหรอ
เอานี่ไปเลย แล้วไม่ต้องวุ่นวายกับใครเลยนะ
ไม่ได้ร้องให้ฟังหลายวันแล้ว
กูชอบป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ขอหน่อยดิแม่ จุ่มตัดเป็นพันๆไป จริงไอ้นี่มันต้องตัด ป้าบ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 
ชื่นใจ หยิบหยิบ
เดินแจกเลยครับ
ของอร่อยเอกพลหยิบเลยหยิบเลย เอามาเอา ชาน หยิบเอา
ไม่ตัดได้ปะวะ กินเลยได้ปะ ตัดไม่ได้ปะ ตัด มันล้มถ้าตัดแล้วมันล้มเลย
หยิบพี่หยิบ หยิบไปเอ้ยไม่ใช่ เอาหมดเลยเหรอเอาแบ่งเมียด้วย
เอามีดข้ามหัวไป
ชีวิตรับดิ
ตักเป็นอันใหญ่ๆแล้วไปตักกินด้วยกัน